คือคืออย่างนี้ ตำรวจไทยนี่เก่งนะอันนี้ผมชมเลยนะครับคือไม่ได้หมายความว่าคุณเจาะเลือดไม่ได้ตรวจอะไรต่างๆไม่ได้นะแล้วเนี่ยจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า คนเหล่านี้ไม่ได้ดื่มเหล้าหรือดื่มสุรานะ เขารายงานให้ผมทราบแล้วมันมีพยานหลักฐานอื่น นะครับที่สามารถจะสูบจะที่จะบ่งชี้ว่าคนเหล่านี้ดื่มสุรานะแต่ผมบอกไม่ได้มันอยู่ในสำนวนคือผมได้รับแจ้งได้ไปรับรายงานแล้ว นะ นะครับแล้วก็ที่จะบอกว่าตรวจช้าตรวจเร็วเนี่ย นะเราเนี่ยติดตามข่าวสารเนี่ยเราก็ฟังไปทั่วนะตำรวจเนี่ยเขามีไทม์ไลน์ละเอียด นะตั้งแต่สี่ทุ่มกว่าห้าทุ่มกว่าหกโมงเช้าอะไรของผมนี่มีผมมีละเอียด นะตำรวจส่งไทม์ไลน์ให้หมดนะครับว่าว่านะช้าหรือเร็วมันต้องดูว่าหนึ่งเขาอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถจะตรวจได้ทันทีไหมนะครับนะ จะเจอตัวไหมถ้าเกิดสมมติว่าอ่ะ นะสมมติว่าตกเรือสักสี่ทุ่มกว่าเนี่ยนะเขาวนอีกสามชั่วโมงก็ไปเท่าไหร่ก็บวกเข้าไป หลังจากนั้นตัวเขาไปไหนนะนะครับเอาเรือเข้าอู่ไปไปปั๊มเชลไป สุขุมวิทไปอะไรนะนนทบุรีโอ้โหไปไหนครับนะครับแล้วตอนนั้นก็ยังไม่มีใครแจ้งความ นะหลายๆท่านคงไม่ทราบผมเนี่ยทราบละเอียดเลยตั้งแต่หนึ่งถึงสิบแบบที่ท่านเลขาพูดนะ ตั้งแต่สี่ทุ่มกว่าอ่ะใครมาแจ้งห้าทุ่มกว่าหกโมงเช้า นะหกโมงเช้าที่คนที่พาคุณแม่ไปแจ้งความก็คือ นะคุณเต้นนะผู้ประกาศข่าวของช่องเก้าเป็นคนพาไป นะครับเนี่ยท่านบางทีท่านก็ยังไม่ทราบเลยเนี่ยผมรู้หมดผมมีประจำวันมีไทม์ไลน์หมดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ที่ว่าช้าหรือเร็วเนี่ย เราต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจด้วยกลางๆผมไม่ได้เข้าข้างหรอกแต่ว่า มันมีไทม์ไลน์เลย นะ พอตกปุ๊บวนอีกเท่าไหร่สิบแปดรอบสามชั่วโมงบวกเข้าไปนะครับสี่ทุ่มบวกสามหลังจากนั้นอ่ะเรือไปเข้าอ่าอู่อะไร เอ็น บี ซี อะไรต่อหลังจากนั้นไปปั๊มน้ำมันไปแล้วโอ้โห กว่าจะเจอตัวเขาตอนไหนอ่ะนะจะไปเจอทนายอีกอ่ะตำรวจเรียกไม่มาไปฟังบทสัมภาษณ์ของท่านผู้กำกับนนท์ ไปดูใน YouTube มีเลยผู้กำกับนนท์บอกว่าอ่ะเขาไปพบทนาย กว่าจะมานู่นน่ะสองทุ่มถ้าผมจำไม่ผิดเพราะฉะนั้นเนี่ย ตำรวจทำช้าหรือเร็วเนี่ยตำรวจก็มีหน้าที่อธิบายแต่ถ้าเกิดว่า คุณจงใจที่จะไม่ตรวจเพื่อจะช่วยเหลือเขาไม่ตรวจแอลกอฮอล์ยาเสพติดอย่างนี้ก็หนึ่งห้าเจ็ดแต่ หลายๆท่านยังไม่รู้ว่ามันมีไทม์ไลน์ยังไงอันนี้อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ
คุณทนายครับผลตรวจ ปริมาณแอลกอฮอล์จากน้ำในลูกตาของคุณแตงโมเนี่ยสามารถนำไปมัดบุคคลที่อยู่บนเรือในการพูดถึงการเจตนาในเรื่องของการดื่มสุราด้วยไหมครับ
เอ่ออันอันนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนส่วนหนึ่งที่นำไปประกอบนะก็คงจะไม่ใช่นั่งผู้ตาย ดื่มไวน์อยู่คนเดียวเอางี้แล้วกันนะ นะเออคงคงไม่มีใครมาดื่มอยู่คนเดียวนะผมก็เป็นคนดื่มเหมือนกัน